ากบอกทุกคนว่ามันนี่ก็ถึงเสียใจมาก ทุกคนวันนี้ต้องมีความสุขเพราะจะไปเมืองไทยแล้ววันนี้ แต่
บางคนหลอกฉัน
บางคนหลอกเลี่ยนเลี่ยนสั่งมาต้องใน Facebook สามร้อยสิบแปดลูกสามร้อยยี่สิบบาท
สิบแปดลูก
เขาหลอกเฮาเขาบล็อกเฮาทุกที่เฮาส่งตังค์ให้เขาหมดแล้ว เขาจะบล็อกเฮา
ทุกคนฉันจะฉันจะโชว์ไปเลยเพราะเพราะอูแต่
โชว์ไปเลยอีนี่นะทุกคน โอเค อุแต่แต่เฮาบ่สนใจเลี้ยง
บ่สนใจเรื่องตังเอาไปเตอะอูแต่
เลี้ยงสตางค์สามร้อยสามร้อยยี่สิบเอาไปเถอะแต่อันนี้
เอาไปเตอะ เลี่ยง
เลี้ยงที่เออเลี้ยงที่เฮาบ่ได้มีมาต้องกับเลี้ยงที่เขาจะไปหลอกทุกคนก็บ่ดี
เลี่ยงมาต้อง
คนนี้นะทุกคนอุแต่อุแต่มันเมียนบ่ได้แต่หรอก
แป๊บหนึ่งให้ให้โชว์ทุกคนดีกว่า
ลี่หิน
อย่าไปอย่าไป
ใช่อย่าไปคนนี้นะ เราสั่งมาต้องสิบแปดลูกเขาก็
สิบแปดลูกแล้วก็
เขาเราส่งทุกอย่างเราส่งตังเราส่งส่งอะไรแล้ว เขาจะมาบล็อกเราทุกที่เหมือนไม่ถูกจริงไหมเลย
มีหายเหมียเหมือนความรู้สึกหายไปหมดเลย
ใช่ ใช่ความรู้สึกเหม็น
ก็ได้เอาไปตังเอาไปกี่บาทเอาไปเหรอ
เอาตัง ตังเอาไปเลยแต่
แต่เอามาต้องมาให้ฉัน
แล้วก็หรือว่ามันแค่ไม่ถูกนะทุกทุกคนมันแค่ไม่ถูกเหม็นสตังคนสามร้อยยี่สิบบาทก็เยอะมาก
ขอร้อง ใช่ไม่ถูก คนทำงานหนึ่งวันเยอะมากนะ
ใช่มันไม่ถูกทำแบบนี้พูดจริง
ไม่ นิสัยไม่ดี
แต่นิสัยไม่ดีมาต้องก็ไม่มีนะทุกคน <laughs> คิดว่าเราจะไปเมืองไทย
แต่ไปเมืองไทยวันนี้
ถ้ามาไปเมืองไทยวันนี้จะโทรหาตำรวจ <laughs> พูดเล่น
ใช่ แต่
แต่มันแค่ไม่ถูกทุกคนแค่อยากบอกทุกคนว่ามันนี่ก็ถึงเสียใจมาก
ไม่ถูก
แต่ทุกคนจะไปเมืองไทยวันนี้จะขึ้นเครื่องเวลาอังกฤษเจ้า
นั่นนะ แล้วก็อยากบอกทุกคนถ้าทุกคนมีมาต้องขอส่งมาให้จริงเจ้า
เราจะส่งตังค์ให้ส่งข้อความใน Facebook อย่าหลอกนะ
แต่อย่าหลอกค่ะ